กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมาพบกับสองสาวครูบ้านนา มื้อนี้สาวครูก็ได้มายืนต่อหน้าห้าง เอ็ม บี เค พี่น้อง และ หน้าห้าง เอ็ม บี เค และสาวครูสิมาพาเบิ่งทางย่างพี่น้อง ทางย่างหรือว่าสกายวอล์กทางเชื่อมต่อกันระหว่างห้างเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าถ้าไผมาฮอด เมืองไทยนะพี่น้อง หรือว่า กรุงเทพ นี่เพิ่นเขียนใส่ว่ากรุงเทพบางกอกเนาะพี่น้อง นี่กรุงเทพบางกอก จะมาบ่ฮอดเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือภาพบรรยากาศ ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะสิฮอดสิบโมงกลางคืนเนาะพี่น้องหรือว่าเป็นเวลาสี่ทุ่ม และ นักท่องเที่ยวก็ยังหลายอยู่พี่น้องคือว่าอันนี้เป็นไฮไลท์ของของเมืองกรุงเทพสาวครูก็ ว้ามาเทื่อทำอิฐพี่น้องบ่คิดบ่ฝันว่าสิได้มา มื้อ เฮามาเบิ่งพี่น้องเห็นบ่ อันนี้แม่นวง วงกลมเนาะถ้า ทางฝั่งไทยเอิ้นนะ แต่ถ้าทางฝั่งลาวเอิ้นนี่เอิ้นว่าวงมนเด้พี่น้องเอ้ย เพิ่นเอิ้นว่าจุดใจกลาง อันนี้บ่เพิ่นเอิ้นว่าจุดใจกลาง เฮาแนมไปทางลุ่มค่ะพี่น้อง เฮาแนมไปทางลุ่มก็มี รถเป็นเท่าใดแยกป๊าดโตบ่คิดบ่ฝันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เฮาขึ้นไปทางเทิงเนาะพี่น้องเฮาแนมขึ้นไปทางเทิง ป๊าดโต เบิ่งสาวครูสิให้แนมขึ้นไปทางเทิงเบิ่ง ป๊าแนมขึ้นไปทางเทิงเนาะพี่น้อง อันนั้นคือรถไฟฟ้าแล่นเนาะพี่น้อง อันนั้นก็แม่นชั้นหนึ่ง อันนี้ก็แม่นชั้นหนึ่งอีกได้พี่น้องเอ้ยรถไฟฟ้าจักสิไปทางใดแหน่ แล้วก็ เพิ่นก็เปิดไฟแล้วก็จุดนักท่องเที่ยวก็ ยังเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่พี่น้องว้าคิดว่าเพิ่นสิหลับสินอนกันแหละ เพิ่นบอกว่าถ้าไผมาบ่ฮอดนี่ก็ แสดงว่ามาบ่ฮอดกรุงเทพเนาะสาวครูก็ฟ้าวมา ผู้นำ ผู้พาสาวครูมาก็ผู้เก่าผู้เดิมเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็แม่น
ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สาวคู่บ้านนานะจ๊ะเด้อ มื้อนี้สาวลาวคนไกลถิ่นก็พาสาวคู่มา ชมเนาะ บรรยากาศอยู่ที่หน้า เอ็ม บี เค เนาะ ซึ่งเป็นครั้งแรกของสาวคู่เนาะที่เพิ่นได้มาจุดนี้แม่นบ่สาวคู่
แม่นแม่น
เป็นไฮไลท์เป็นจุดไฮไลท์ของ กรุงเทพมหานครก็ว่าได้เด้นี่สาวคู่จุดนี้นะ เพราะว่าเป็นจุดหม้องท่องเที่ยวเนาะถ้าไผมา กรุงเทพบ่ได้มามุมนี้ก็แสดงว่ามาบ่ฮอดเพิ่นว่านะ อ่าเนี่ยล่ะ
ครับ
อันนี้ก็ ไอ้ สยามสแควร์วันเนาะ ห้างนี้ อันนี้ก็สยามหน้า เอ็ม บี เค เนาะ ไปย่างย่างมาทางพี่ อืมย่างชม เนี่ยข้างบนเพิ่นก็จะ จะเฮ็ด
เกีย
เอ่อคือจั่งแบบ ดอกบัวเลยนะสาวคู่เนาะ ค่ะ สวยงามมากเลย เนี่ย ดอกบัวเฮ็ดเป็นสีนี่โอ้ สวยงามมากเลยเนาะสาวครูเนาะเบิ่งเพิ่นเฮ็ดแบบออกลวดลายก็มีเดะ บางงานเพิ่นก็บ่มีลวดลายเบิ่งเบิ่งสาวครู เพิ่นเฮ็ดแบบโอ้ลวดลายสวยงามมาก น่ะมันจะคล้ายๆดอกเห็ดเนาะ คล้ายๆดอกเห็ดหรือว่าดอกบัว นี่ นี่คือความเจริญของเมืองไทยเนาะ หรือว่ากรุงเทพมหานครยามค่ำคืนเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ที่สามทุ่มครึ่งแล้วจ้า คนก็ยังบ่หลับบ่นอนก็ยัง ย่างแบบเที่ยวเนาะย่างเที่ยวย่างชมบรรยากาศ อยู่หม้องนี้หลายก็ยังหลายอยู่นะ แต่ถ้ายามค่ำๆแฮ่งหลายกว่านี้เด้อสาวครู ไปสาวครูมาทางนี้มาโอ้รถไฟฟ้าสาวครูเบิ่ง เบิ่งรถไฟฟ้าข้างบน น่ะ เบิ่งสองชั้นสามชั้นเด้สาวครูเบิ่งข้างบนค่ะ เบิ่งถนนถนนเมืองไทยเบิ่ง มีสองชั้นสามชั้นความเจริญเบิ่ง มาทางนี้ โอ้เบิ่ง รถเพิ่นก็ยังหลายอยู่เดะนี่สาวครู อา ขนาดดึกแล้วเนาะ มาทางนี้ โอ้ เป็นจุดเด่นจุดไฮไลต์เดะนี่สาวครูแบบ ไผมาก็ก็ต้องมาว่าซั้นซะนักท่องเที่ยวนี่ นักท่องเที่ยวจะมาแบบเที่ยวหลายเดะ ประมาณ ยามค่ำๆนะสาวครูแต่ตอนมันดึกแล้วเนาะไปเพิ่นก็อยากกลับกันเบิดแล้วมาทางนี้สาวครู มาเบิ่งทางนี้ แบบวัยรุ่นวัยหยังเพิ่นก็มานั่งเล่นเนาะ นั่งเล่นแบบมา ถ่ายรูป อืมเบิ่งข้างบนนะ ข้างบน สถานีรถไฟฟ้าโอ้สุดยอดนี่มาเบิ่งมุมนี้สาวครูมาพี่ นี่ มองไปนี่เบิ่งมุมนี้ <laughs> มองไปมุมนี้เบิ่ง อ่าถอยมาเดี๋ยวรถไฟฟ้ามาแบบสวนขบวนกันนะโอ้แบบสุดอลังการมากเลยนะสาวครู ห้างเพิ่นก็สวยงามมากเลย ว้าว เป็นจุดนั่งเล่น ชมวิว ถ่ายรูปสาวครู <laughs> นี่มาเบิ่งตรงกลาง มุมตรงกลาง นี่ท่านผู้ชมเบิ่ง อันนี้คือแบบเพิ่นเฮ็ดแบบเป็นวงกลมนะ อยู่แบบข้างบนเนาะมันจะเป็นแบบวงกลมเนาะ แต่เพิ่นก็เฮ็ดเป็นไฟเนาะ เป็นสีแบบคล้ายๆออกอมม่วงนะ สวยงามมากเลยเนาะ ข้างล่างก็จะเป็นเอ่อ ถนน ป๊าเบิ่ง เบิ่งบรรยากาศ เกือบสี่ทุ่มแล้วเดะนี่ รถเพิ่นก็ยังหลายอยู่เนาะ มาเบิ่งทางนี้สาวครูมา ย่างมา อ๋อ ไป ไปทางไหนดี ไปทางนี้ล่ะค่ะ ตอนนี้ก็ สิพากันกลับแล้วจ้ะ ก็สิพากันไปนั่ง รถไฟฟ้า บี ที เอส เนาะ ของ อั่น สถานี สนามกีฬาเนาะ สาวลาวก็สิไปพู้นล่ะ ทางบางหว้า ไปลงที่ เอ่อ วุฒากาศเนาะ สาวลาวกับสาวครูก็สิไปลงอยู่ที่วุฒากาศเนาะ ไปฮอดบ่นี่ <laughs> สาวลาวก็บ่เคยนั่งจักเทื่อเด้อ แต่ว่าสิพาสาวครูลองไปถามเบิ่งเนาะ ว่า เพิ่นนั่น ไป อั่น อิหยัง วุฒากาศบ่ สถานีนี้เนาะ หรือว่าต้องไปต่ออยู่สยามเนาะ สาวครู ไปลองเบิ่งเนาะ ลองถามเบิ่ง อันนี้ คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงส่ำนี้เด้อ เอฟ ซี สาวครูบ้านนา ฝากกดไลค์กด ติดตามช่องสาวครูบ้านนาให้เพิ่นแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ ตอนนี้สาวลาวก็สิพาสาวครูไป นั่งรถ บี ที เอส เนาะ อยู่ สนามกีฬาแห่งชาตินี่จ้ะ อ่า คลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้เด้อ บ๊ายบาย ไป